สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านปรีชาปั๊มน้ำครับผม วันนี้ ปั๊มน้ำฮิตาชิครับผมฮิตาชิ เป็นปั๊มรุ่นถังกลมครับผมอันนี้เขาเรียกถังกลมนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าปั๊มแรงดันคงที่นะครับ auto เหมือนกันตัวนั้นนะครับอันนั้นก็ auto อันนี้ก็ auto แต่จะมีสี่เหลี่ยมแบบไม่ auto ก็มีได้เป็นของมิตซูนะครับผมอันนั้นเขาเรียกว่าปั๊มเปลือย นะครับอันนี้อีกประเภทหนึ่งนะครับ วันนี้ลูกค้า ได้ยกมา ถังเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเรียบร้อยนะครับผมพอเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย test น้ำแต่บังเอิญว่ารั่วด้านบนนะครับรั่วด้านนี้ อันนี้ ซีล O-ring check valve ฝาครอบ check valve นะครับ หัวเรือนวนของฮิตาชิคือตัวนี้หัวเรือน รั่ว ตามตะเข็บนี้นะครับ O-ring แถวนี้หมดคุณภาพใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ต้องทำการเปลี่ยน ดังนั้นเราต้องถอด ชุดนี้ครับถอดชุดนี้ ถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนซีลนะครับ ส่วนอันอื่นๆมีลูกค้าโทรมาถามว่าช่างปรีชาขอสอบถามเป็นความรู้หน่อย ปั๊มของผมมันดูดน้ำไม่ขึ้น มันปั่นอย่างเดียวดูดน้ำไม่ขึ้นเป็นเพราะอะไรแล้วก็เวลาใช้น้ำจะมีอากาศออกฟุบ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  ผสมกับน้ำมันจะฟุบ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 ออกมาพร้อมๆกับน้ำ อันนั้นคือประเด็นหลักๆเลยคือตัวอัดอากาศคือตัวนี้นะครับตัวอัดอากาศบางคนเขาเรียกว่า pressure air air pressure อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมไม่ตัดทัดในเรื่องแบบนั้นผมสัมผัสแบบลูกทุ่งลูกทุ่งตัวอัดอากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำจะปนอากาศให้เราจัดการในเรื่องตัวนี้ก่อนเลยหนึ่งมันมีเปลี่ยนทั้งตัว เปลี่ยนทั้งตัวสองมีเปลี่ยนอะไรก็มี แต่เราก็เลือกเอาว่าเราจะทำแบบไหนซ่อมแบบไหนนะครับอันนี้คือในตัวที่ว่าดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับในเคสที่ว่าดูดน้ำไม่ขึ้น มิตซูก็เหมือนกันมิตซูก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยม มันจะเป็นเหลี่ยมๆครับผมเป็นเหลี่ยมๆเรียกว่าตัวจานบินแต่ผมจะเอาตัวอย่างให้ดูมันเป็นแบบไหน ลักษณะ ดูดน้ำไม่ขึ้นเครื่องร้อน ยังไงก็ ไม่ขึ้นแล้วก็จะมีอากาศด้วยเวลาน้ำขึ้นแล้วจะมีอากาศปนออกมาด้วย เน้นตรงนี้ก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนชุดซีล O-ring นี่แหละเปลี่ยนชุด O-ring ชุดนี้ ไปเดี๋ยวผมจะพาลุยแล้วก็จะทำตามขั้นตอนนะครับ มาเลยครับเบอร์10ขึ้นมาก่อนเลย ปรับตรงนี้ก่อนเลยครับ10ออกมา ครับ นี่ครับ ค่อยๆหมุนออกมานะครับ นี่ครับ เบอร์ 10
ไปต่อเลยครับ
เรียบร้อย นี่ครับ แขก ตรงนี้ ครับ ปึ๊บ ก็จะออกมาแล้วครับ ชุดแล้ว ชุด มันแบนหมดแล้วครับมันแบนมันใช้ไม่ได้แล้วนะมันยุ่ยหมดแล้ว นี่ครับ ตัวที่สอง นะครับ แล้วก็ตัวที่สาม สามตัวนี้สี่ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยน ตำแหน่งก็ตามเดิมครับผม ใส่ปึ๊บ หนึ่งตัว นะครับ เป็นตัวกลม ฉีกเลย ตัวกลมอยู่ตรงไหน ตรงนี้ นะครับใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้เป็นล็อกของเขาอยู่ เห็นไหม ตามมาด้วยกลมเล็ก กลมเล็กเราจะใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม จะใส่ตรงหัวเรือนไม่ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้เราจะต้องใส่ตรงเสา นะครับ หลายท่านเลยเอาไปใส่ตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่ไง มันจะปิ้นออกมาครับผมมันจะไม่ลงตัวเราต้องใส่ตรงนี้ นะครับ นี่ ลูกรีดไว้ตามเดิมนะครับ กลมกลาง เหลี่ยม กลมเล็กอย่างนี้3ตัวนะครับ นี่เข้าเลย ปึ๊บ ใส่ถูกได้นะครับค่อยๆนะครับ วิธีการค่อยๆลงนะครับค่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยครับผม เปลี่ยนชุดซีลเรียบร้อยโอลิงอยู่ตรงนี้1ตัวเปลี่ยนเรียบร้อยโอลิงอยู่ตรงนี้1ตัวอยู่ตรงนี้1ตัวอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ3ตัวตัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนหลังเต่าอันนี้เขาเรียกหลังเต่า อันนี้ทางน้ำเข้า ซีลเหล็กอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อยใส่ ร้อย หลังเต่า โก่งครับผมมองดูอย่างนี้จะโก่งโก่ง นะ โก่ง ครับ ตัวนี้มีเก่าของเขาเสียแล้วตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่ครับผมเปลี่ยนให้ตัวใหม่ ปรีชาปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่เลยตัวไหนดูไม่ดี นี่ครับ ชุดอะไรของเต็มเลย นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายยังไงเอ่ยล้องน้ำครับผมล้องน้ำตามขั้นตอน นะครับ ทางน้ำเข้าอยู่นี่อันนี้คือทางน้ำเข้านะครับข้างล่างคือทางน้ำออกด้านข้างทางน้ำออกนะครับจะออกรูไหนก็ได้นะครับผม
ตัดแล้วก็ต้องเช็คดู
ออกได้
เพราะปั๊มอัดจะมีแรงอัด
นี่คือทางน้ำเข้า ต้องให้ถูกนะครับผมเข้าบน
มันจะเป็นแรงอัดแช่ เห็นครับ
ออก ไม่มีหยดไม่มีรั่วไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีครับ รั่วก็ไม่มีแล้วตรงนี้รั่วก็ไม่มีแล้ว หายหมดแล้วครับผม อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการเทสน้ำ ครับ นี่ครับการเทสน้ำ ครับนี่ก็คือ ปรีชาปั๊มน้ำก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ครับเกี่ยวกับเรื่อง เปลี่ยนชุดซิลกระโหลกบนของฮิตาชินะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณกับ คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจคอยติดตาม และคอยอุดหนุนและสนับสนุนกับปรีชาปั๊มน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ ปรีชาก็ไม่ลืมครับลูกค้าทุกท่านอาจจะอยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงก็ปรีชา ให้ความรู้ตรงจุดนี้บอกท่าน ท่านอยู่หน้างานหรือท่านอยู่ตรงจุดที่ว่ามีปัญหาโทรคุยกับปรีชาได้ปรีชาก็จะชี้แนะและบอก พอเป็นแนวทางให้นะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้าครับผมที่ให้ความรู้อีกมากมาย และคุณลูกค้าใจดีทุกท่านขอบคุณครับสำหรับวันนี้ปรีชาปั๊มน้ำ เอาไว้คลิปหน้าอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ